โอ้ ยังอยู่สวนมันคือเก่าครับ ทันละไปไส ช่วงนี้ก็ติดตามกันยาวๆ ครับ กับเทศกาลขุดมัน สวนมัน มื้อนี้พักงานนะ บ่ได้ไปขุดไสครับ พัก หลังจากมื้อวานก็ไป โอ้ แล่นไกลเติบครับ ห้วย สวน 4 ไร่เนาะ รถจอดอยู่ขอบสวนพี้ จอดอยู่ทางเข้าพี้เนาะ แล่นทั่วสวนหนึ่ง โอ้ โคตรเมื่อย มื้อนี้ว่างครับ ก็เลยมา พามาเบิ่งรถยกของเสี่ยแพ็ค กลับมาเบิ่งอันนี้นำ มาเบิ่งผาแยงนี่แหม ผาใส่มันเนี่ย ของเขาคือเทปอกล็อกลงดีแท้ ของเจ้าของคือ ห่วย เทแล้วยังเหลืออยู่แหม <laughs> คือเอาไปโมดิฟายใหม่หั้นนะ กับเบิ่งการทำงานของเครนนำครับ เทื่อเจ้าของสิโมดิฟายใหม่นะ นี่มีโตดันทางนำเนี่ย ขี่ไปดันแต่งทางไปนำก็ได้ เห็นบ่ เพิ่นน่ะ เป็นใด แต่งทางไปเลย แล่นง่ายครับ ตัวใดมีร่องมีหยังก็เฮาดันใส่เอา ทางเรียบดีไป แต่ของเจ้าของมันต้องได้ถอดผานออกครับ เฮาใช้กระบอกไฮดรอลิกตัวใบดันหน้า มันก็แต่งทางบ่ได้ คนละแบบ เป็นใด ตกปอกล็อก ปื้อ สุดยอดเลยวะ คราวเดียว ยกเทื่อละสี่อัน เหล็กท่อนแรกก็คือท่อนนี้ น่าจะ 4 นิ้วครับ ส่วนท่อนลงมานี่น่าจะ 3 นิ้ว ประมาณ 3 นิ้วได้ ท่อนที่สอง ส่วนฐานโครงก็ 3 นิ้ว ห่วย คือไปนิ่มดีแท้วะ โอ้ เฮาต้องโมดิฟายใหม่ หรือสิเอาแบบบักรถยกอ้อยโลดวะ อวยหัวกลับนะแหม กลับหัวนะแหม เอาเครนเนี่ยหันไปอยู่ฝั่งข้างหลัง ใส่ล้อหลัง แบกเป็นแบกบาดนี่ <laughs> กระบอกไฮดรอลิกก็ใหญ่เด้พี่น้อง บ่รู้ว่าเอากระบอกอีหยังมาใส่ กระบอกรถฟอร์ดบ่ กระบอกใหญ่ยกหนักๆ นี่คือสิแบบอันนี้ดีวะ เบิ่งจังหวะเทลงครับ ปอกล็อกลงดี เพิ่นนะ เออ ได้การ คราวเดียว ไปละ สิแล้วแล้วนี่ ยกทันพอ 10 นาทีอีหยัง พุ้นนะ เป็นสปริงตัวดึงกลับครับ แบบเวลาเฮาดึงปลดตะขอแล้วเนี่ย ไอ้ตัวคล้องมันจะเด้งกลับคืนเองครับ เด้งกลับคืนอัตโนมัติ หน่วยคนงานนั่งแล้วเมื่อย พักเบรกว่าซั่น ก็เหลืออีกประมาณครึ่งสวนนี่แหละครับ ผาแยงก็หลายโตอยู่เด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 บ่ 14 หลายอยู่ครับ มักแต่ผาแยงนี่ละ เทลงปอกปอกปอกโลด เออ พนักงานคล่องกะคล่องเว้ย แต่ว่าหนักหัวว่ะ มันต้องหาแนวมาถ่วงท้ายเนาะ แบบเอากระบอกมาถ่วงท้าย บ่แม่นกระบอกอันนั้นเด้ แบบกระบอกใส่อันขี้ดินนะแหม เอามาถ่วงท้าย แต่ว่าเฮาบ่ต้องอันนั้นก็ได้ แบบสร้างกระบอก สร้างกล่องขึ้นมาน่ะ แล้วเฮ็ดตัวยึดใส่อันผานยกร่องก็ได้ ไม่ บ่แม่นผานยกร่อง ผานขุดมันซั่นดอก แล้วเวลานั้นเฮาก็ยกดินใส่นะ ยกดินใส่ถ่วงท้ายอะ จั่งบ่ยกเนาะ มื้อวานผมแบก อู้ จนอันนั้นเนาะ มันหนักหัวครับ หนักหน้า จนท้ายยกถอยขี่มา ขี่ถอยมาเนี่ย แล้วเฮาเลี้ยวเนี่ย ห้วย ว่าแม่นรถสิปีนพุ้นละไปมื้อวานเนาะ มันหนัก โซเฟอร์ก็คล่องเว้ย ลง แล่นขึ้นแล่นลงเลยโซเฟอร์นี่ มาตรฐานอีหลีวะ <laughs> แบกไปพอดีนะครับ มันจั่งบ่กินแฮงรถนะ พวกกระบอกไฮดรอลิก พวกปั๊มไฮดรอลิก มันก็จะบ่กินแฮงหลายนะ ถ้าเฮาแบกหลายก็ห่วย มันก็เมื่อยคือคนนี่แหล้วเนาะ เอาคนแบกเบิ่งติล่ะ แบกหลายๆ อะ รถก็คือกันนะ แฮงแบกหลาย ห่วย มันหนัก มันเมื่อยคือกันเด้ รถก็ได้ <laughs> ห่าลางคนว่า โอ้ คือแบกหน่อยแท้ ว่าซั่น ลองเอาคนไปแบกเบิ่งนะ แบกหลายๆ เนี่ย ย่างพอสองรอบอีหยังเดี๋ยวนี้ เบิดล่ะพี่น้อง ติดตาม EP ต่อไปครับ คลิปนี้ก็พักไว้ก่อน ให้เพิ่นค่อนซะก่อนครับ